บทนำนะครับ การพัฒนาระบบของการขายสินค้าออนไลน์ครับเป็นสิ่งสำคัญสำหรับธุรกิจในยุคปัจจุบันนะครับ เนื่องจากการตลาดของไทยนะครับ เน้นนิยมในการใช้สื่อโซเชียลมีเดียเป็นจำนวนมากนะครับ แล้วก็การเข้าถึงเว็บไซต์นี่เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับ การขายสินค้าออนไลน์จึงเป็นอะไรที่ นิยมกันนะครับ หลักการและเหตุผลนะครับ การตลาดออนไลน์เป็นสิ่งสำคัญครับในการธุรกิจของยุคปัจจุบัน เนื่องจากผู้บริโภคมีการใช้อินเทอร์เน็ตเป็นสื่อการสืบค้นข้อมูลและการซื้อสินค้าอย่างแพร่หลายนะครับ ดังนั้น การมีเว็บไซต์เพื่อซื้อขายของในออนไลน์ครับเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ซึ่งการเข้าถึงลูกค้าจะได้เข้าถึงได้ง่ายมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการทำกำไรธุรกิจได้ดียิ่งขึ้นนะครับวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาระบบเว็บไซต์เพื่อการขายสินค้าออนไลน์ที่มีความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะครับ สอง เพื่อสร้างระบบการจัดการการสั่งซื้อสินค้าและการจัดส่งสินค้าอย่างมีประสิทธิภาพ สาม เพื่อสร้างรายงานสถิติเกี่ยวกับการขายและการส่งออกสินค้านะครับ เพื่อเป็นแผนธุรกิจในอนาคตนะครับ ขอบเขตโครงการนะครับ ผู้ใช้งานทั่วไป ผู้ใช้งานที่เป็นสมาชิก ผู้ดูแลระบบ ประโยชน์ที่เขาจะได้รับนะครับ รายการสินค้าออนไลน์ช่วยเพิ่มโอกาสในการขายสินค้าและบริการโดยการสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่มีความต้องการสินค้า หรือบริโภคของตนได้อย่างสะดวกขึ้นนะครับ สองครับ ระบบการจัดการสั่งซื้อสินค้าและการจัดส่งสินค้ามีประสิทธิภาพช่วยลดเวลาในการ ดำเนินการนะครับ ลดการผิดพลาดในกระบวนการต่างๆครับ และเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดส่งสินค้าให้แก่ลูกค้าได้ดียิ่งขึ้น สาม การขายและการส่งออกสินค้าช่วยในการวางแผนการผลิต และการจัดส่งสินค้าอย่างเป็นประสิทธิภาพและมีระเบียบนะครับ เพื่อให้สามารถตอบสนองต่อความต้องการของตลาดได้อย่างเหมาะสม แผนการดำเนินงานครับก็จะเป็นอะไรครับแบบนี้นะครับ ผมก็ไม่ได้แก้อะไรนะครับ เอาละครับนี่คือข้อมูลอ้างอิงเว็บไซต์ที่ผมไปหามานะครับ ก็จะมีกับเป็น เริ่มต้นด้วยหน้าเว็บ แล้วก็ล็อกอินนะฮะ จากนั้นจะเป็นรายการสินค้าและตามด้วย รายละเอียดสินค้านะฮะ จากนั้นจะเป็นการ เลือกซื้อสินค้าเข้า ตะกร้าสินค้านะครับ จากนั้นจะเป็นการ สั่งซื้อนะครับ จากนั้นจะมีประวัติการสั่งซื้อนะครับ จากนั้นก็จะ ของแอดมินก็จะมีการเป็นเช็ครายการสินค้า แล้วก็ให้ดู status นะครับ จากนั้นก็ส่ง ให้ลูกค้า รายละเอียดส่งให้ลูกค้า ผลการออกแบบแผนผังการแสดง Data Flow Diagram ครับก็จะมีตามนี้เลยนะครับ โดยทั้งหมดก็จะมี processor ทั้งหมด หก อันครับ processor ที่หนึ่งครับ ตรวจสอบข้อมูลและผู้ใช้ สอง ยืนยันตัวตนของผู้ใช้และฐานข้อมูลนะครับ สาม จัดการข้อมูลสินค้า เช่น การค้นหาหรือการแสดงสินค้าข้อมูล สี่ จัดการคำสั่งซื้อจากผู้ใช้นะฮะ ห้า เก็บข้อมูลที่อยู่สำหรับการจัดส่ง หก สร้างและส่งผลลัพธ์กลับไปยังผู้ใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาล่ะสำหรับการเปิดเว็บนะ ก็อย่างอื่นก่อนแรกก็ให้เปิด XAMPP ขึ้นมานะ อันนี้เปิดไว้ก่อน สองตัวนี้นะ เอาไปเช็คกับ MySQL งั้นก็จะมีไฟล์ตัวนี้มาให้เป็นไฟล์สำหรับเปิดเซิร์ฟให้เปิดเว็บนั่นแหละ อันนี้ก็เป็นตัวของไฟล์เว็บ ที่เป็นตัวหน้าเว็บต่างๆ เช่น อ่า หน้า หน้าแรกจะเป็นอันนี้ หน้า login นี่เป็นหน้า register ก่อนอื่นก็จะให้ไปที่ ไดรฟ์ C ของเราที่มีเป็นโปรแกรม XAMPP นะ แล้วก็เป็นไฟล์ htdoc ลากเข้าไปใส่ได้เลยนะ ไม่ก็กดเข้ามาเข้ามาแล้วก็ copy แล้วก็วางเข้าไปเลยก็ได้ แล้วแต่ จากนั้นก็ปิดอันนี้ไปเลยก็ได้ แล้วให้เราไปที่อันนี้ MySQL admin นะ ก็มาที่หน้านี้ให้ไปที่หน้าของ import เลือกไฟล์ให้ไปที่ไฟล์ที่เราที่จะให้โหลดไว้เป็นไฟล์เนี้ย Tokyo Airsoft เอส คิว แอล ฉะนั้น import เข้ามาเลย อันนี้ที่ขึ้น error เพราะมันมีอยู่แล้วนะ อ่า ไม่ต้องสนใจ แต่ปกติก็ไม่ขึ้นงี้แหละ ก็ปิด จากนั้นก็จะเข้าเว็บก็ให้พิมพ์ localhost เฉยๆก็ได้ อ่า ปุ๊บ นี่จะเป็นหน้านี้หน้า หน้าเว็บหน้าแรกเลย จะมีให้การเข้าสู่บล็อก สู่ ล็อกอิน เออ ใช่ user ก็จะเป็นแอดมินนะ ส่วนรหัสผ่านก็จะเป็นแอดมิน กดดูนี่ได้ด้วย สองศูนย์สี่สอง ปุ๊บ อ่า เข้าได้แล้ว ออกจากระบบไปด้วย สั่งสมาชิก อ่า หน้านี้ไม่ได้แก้เหมือนหน้า หน้าเมื่อกี้นะ ไม่จำเป็นหรอก ถ้ามีเราก็กดนี่ อ่า อิน ส่วนหน้าบัญชี นี่นี่ ส่วนหมวดหัวข้อบัญชีจะมีนี่พวกนี้ตามนี้เลย บัญชีของฉัน อ่า เป็นชื่อผู้ใช้และอีเมลนะ แล้วก็สิ่งของที่เราอยากได้ ตะกร้าสินค้า อ่า นี่ถ้าไม่มีอะไรก็จะเป็นว่างเปล่านะ นี่ส่วนการสั่งซื้อก็จะมีเป็นพวกที่อยู่อีเมล จังหวัด รหัสไปรษณีย์อะไรต่างๆ แล้วก็นี่เลือกหัวข้อว่าเราจะ ชำระผ่านอะไร อันนี้ <laughs> ไม่รู้ทำไมทำไมอะไรช่างมันเถอะ อันนี้นั่นนี่ก็ไม่ทำนะ โอเค ต่อไปก็ไม่มีอะไรหรอก อี อี อันนี้สินค้าที่เราชื่นชอบไปเออ เลือกซื้อถ้าไม่มีก็เลือกซื้อ อันนี้ก็ ไม่รู้จะทำอะไรก็เขียนแค่นี้แหละ ก็หน้าสุดท้ายเป็นอันนี้ อันนี้ไม่ได้แก้ <laughs> มันจะล่องหนหน่อยนะ นี่ดู อ่า แค่นี้แหละ